หมู่กันอยู่แล้วช่วงนี้หายแท้เราเปลี่ยนชื่อเนาะแม่นแม่นเราเปลี่ยนชื่อตอนแรกอย่าโปอีกพีแล้วมันบ่เข้ากับเรา
แม่น
เราก็เลยเปลี่ยนเป็นพ่อใหญ่ใส่ นั่นแหละชื่อนี้เข้ากับเราใช่ไหมนั่นแหละโปอีกพีมาจ้า เล่นเป็นได้สองตัว
ลานอนลานอนยังบ่ตื่น
ล่ะโว้ยเราบ่เล่นแล้วตีเฮามันก็โปกไปเล่นกับตีเฮาตะเกีย ตีเฮาตีเฮฮา
กูเราไปลักซีนคนเดียวเห็นแล้วลิ้นลิงนะบักคุณโหดเว้ย
ลิงแต่ฟังลาเลยลิง โยไอโท บ่ทักบ่ทักบ่ทักบ่มา บ่แม่นกู
โอ้ยพวกงานนี่เขาดักแล้ว
ไอ้พี่ดำ
น่าจะเอาแดง เอาแดง
นี่ไอไลน์เริ่มมาแล้วลงลุ่มมาเด้อ เป็นนี่ลงลุ่ม เรียบร้อยได้แตกว่าแล้วเจอแฟนนี่ไอไลน์
มันชนะจากขาตาสอดไม่ดูเกมมัน
ถอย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 
สีหน้าไม่เลยนะใครไม่ใครไหม มันบ่สีนี่
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็ตัวนี้นี่นี่นี่
บ่ได้บ่ได้ไปนึงไปนึงนึงไฟบ่พร้อมฮัลโหล
ถอยเด้อถอยเด้อท่านบอกได้เหรอถอย
พี่กว่าพี่กว่า
จิเตอร์ไป
ไม่เป็นนี่มันโลเลย
เออ
เป็นนี่โลเป็นนี่โล
ผมมีอันตี
เจ้าฟ้าวตีเต้าหนนะ
มาแม่แม่แทงแทงแทงมัน
บ่ได้
โอ้เอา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 ไปลูกสาว
เดี๋ยวรอไปแล้วเดี๋ยวรอไปละเดี๋ยวรอไปละ
ไม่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 
ค่อยนี้ที่ตายตอนนี้ไปก่อน
เอานี่
แม่งกดบ่ได้เฮียกูสากาได้เมดใส่นั้นนำ
นี่นี่ไอไอตัวนี้ขาสั้นตัวนี้มึงรู้เก่งเห็นพ่อลูกนะครับมึงรู้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคือแล่นเส้นแนวนี้เลย
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ถอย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 บ่มีอ่ะ
เป็นนี้
ถอยอยู่ถอยอยู่ถอยอยู่
ถอยอยู่ออกไปเลย
เอาฮัลโหลเฮ็ดหยัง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 อ้าวอ้าวเป็นนี้เฮ็ดหยังนี่ฮัลโหลกูถามอยู่
สัตว์ มึงตาย
มึงเฮ็ดหยังของมึงนี่เอาแตกเอาแตก บทที่เอ้ยสโลแล้วเฮ็ดดูแตกสวยงามอ้าวเป็นนี้อ้าว บ่ได้ปลุกได้ตั้งใจนะเมื่อกี้เนี่ยปลุกขนาดเมื่อกี้นะ
เอาดู
เอาไหม เอาบ่
แล้ว
ไม่เดียว
ก่อนเลย
โมแม่นน่ะโมแม่นน่ะโมแม่นน่ะเต้าอ่ะ ได้มันก็เปิดได้ไหมมึงมียิงว่าเปิดห้างเลยจงไว้อย่างวะ
โอ้ลิ้นอย่างยินตัวเปิดกับเปิด
ค้างซื้อละไอ้ฟังเนี่ยบ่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 เราหัวฮ้อนบ่ค้าง
จะบ้าหรือไง
เสียเกมเดียวเลยอ้อ เบิ่งไอ้ไซเบิ่งเอาไอ้ไซเบิ่งล่างเสียเกมเดียวแล้วบ่อยากเล่นกับพวกเฮาเลยเบิ่งเอา
ถอยปลาวะ
อืม เนี่ย เอาดิ
โอ้ตัวนี้ขาดเพิ่นมีพี่น้องไป
โอ้บ่ได้แม่งเลย
เพจน้องนะมันบ่มีผู้สาวบ่คือกันเพจเสกเพจเสกผู้สาวหลายทางเขาผู้สาวผมเป็น
เฮ้ยตัวนี้ได้เนี่ยเอาบ่เนี่ย เอาแม่งเลยกระทืบแม่งเลยแท่งกะ พูดแม่งบ่ได้เมื่อกี้เลยบาปมัน เอาเอาเอาเป็นนี้เป็นพาเฮ็ดจังสีเป็นนี้
อ่า
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
ทำอย่างเอื้อย
เห็นอย่างนี้ อย่าเฮ็ดแม้แบบนั้นนั้นมันเป็นแนวเล่น อีป้อมได้
โอ้เหมียวนี่
เรียนเข้ามา
อยู่ช่วยถึงนะไปหนึ่ง
เอาเดี๋ยวรอดเดี๋ยวรอดเดี๋ยวรอด
นี่จะเคเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะตายแล้วเดี๋ยวเราตายแล้ว ตีตีตีป้อมหัน ตีป้อมควยควยควย
กลางแม่เคลียร์กลางแม่มาให้อย่างพี่นะอู้
เห็นไหมฮัลโหลไปรุ่น
เรียนนะ
เอาบับเอาบับมันเอาบับมันเอาบับ เอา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 
แต่คือปตีป้อม what the fuck โอ้ยป้อมกับโบเตกโอ้ยเนาะเนาะท้อดิ
ตีตี
เอาไปตียังไงคีป้อมเบิร์ดเจ้าที่ยางมันน้ำห้อง ใจโอกาสได้ตีป้อมโอ้ย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
มาให้อย่างมาบอกเขามาเอา
โอ้บ่ได้
เอารถเอารถเอารถเปิดเปิดกูฟ้าเปิด
เอา อยู่เขาบ่ถึกไอ้ห่า อยู่เขาบ่ถึกไอ้ห่า ล่าเราบ่เล่นน้ำเฮาแล้วทีมเฮากากไอ้ใส่ เล่น ยิงดูเล่นลีหั่น
คุณหนาวโอ้ยยิงแป๊ดยิงแป๊ดตลอดได้
รอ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 
โอ้ยเอาเอารอดไหมเอารอดไหม เฝ้า เก็บห้อง
เฮ้ยมันซับแล้วเป็นนี้ซับอีเป็นนี้ซับ
เอาพูดไปดีนะเอา
เป็นนี้ซับนี่ หมดแล้วหมดแล้วเป็นนี้นะ
โอ้ยไล่ฆ่าอยู่
เอารถเอารถไอ้กันเยอะเอารถ
สโลแล้วสโลแล้วสโลแล้ว แต่ว่า อุ้ย มันก็เมฆ เมฆคุบคุบ บ่ตายบอกได้ what the fuck โอ้โห
อะไรก็ไม่รู้
อ่าคนน้อย เงินกูน้อยกว่าหมู่บ่แม่นเกือบไม่เหี้ยเงินกูอันนี้เกาะลงจากแข้ง
เอาไปเล่นข้าง
what the fuck โอ้โห ชีวิต
เอากลางเลย
ลองยิงกันตีมาเด้อจงไว้นะเบิ่งนะ คนนั้นมันยิงกันตีมาซาเวีย
เดี๋ยวอาจจะเป็นไรมันนะ
ไล่ซาเวีย
อืม
อะไรซาเวียเลยเธออะไรใช้เป็นไรในป้อมเลยใช่ไหม เนี่ยมันเคลียร์เล่นไหมเล่นรูมนะ
บอบอบอเกียร์กลางเกียร์กลางเอาแล้ว
ยัง
เกียร์กลางจากไหนลูกกลางมันไปสูงก็เลนข้างมันก็เข้าบ่พร้อมกันตัว
มามั่ง
ไอ้
เฮ้ยเบิ่งยังวะ what the fuck กูได้เบิ่งยังเกาะนี่พี่ดูเบิ่งยังวะ เบิ่งยังวะอู
ยังบ่เคย้เอา เชื่อนะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์รอด
โดดให้มันแม่นนะไซโดดให้มันแม่นโดดให้มันแม่นโดดให้มันแม่นทาเม
ขึ้นมาแล้วเนี่ย
เอาวะเอาวะเอาวะ
กทาเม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 กโดดให้มันแม่นไอ้ที่ตายเลยตอนนี้ ทาเมกโดดถือแล้วเจ้ากระโดดเจ้ากระโดดใส่ตุบงบานฮะ
เหลี่ยมแล้วเหลี่ยมแล้ว
แม่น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 
เอาไหมเอาไหม
แม่นแม่น ทาเมกโดดก่อนเจ้าจึงอย่างนั้นกะดีๆ จิลลี่
มัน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 
ตีป้อมกู แม่งฟิกเกอร์อะไรแบบฟักตาเบียมยัดกูวะ มึงไม่ได้เห็นอย่างกูตีป้อมฮัลโหลไปรถ โอ้ย
เอา
ขึ้นขึ้นลงลงดาว
บอกมันครับ
บ่ฮู้คือกันก็บ่เคยเล่นน้ำพวกนี้บ่ฮู้นะมันไผ
พ่อเขา ดัก